เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Football Today นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิว Alonso นะครับผมแพ็ค Iconic Moment ของ Bayern Munich นะครับก็ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกด like กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่ผมก็สำหรับค่าพลังเบื้องต้นนะครับก็จะอยู่ที่ 97 นะครับ นี่นะครับผมก็จะมี skill พวกอะไรล่ะครับผม low pass นะครับ lob pass นะแล้วก็ kicking power ที่ 99 นะครับผม โอเคครับเราจะไป ลุยในแมตช์แรกกันนะครับผมคือเราไม่ต้องเน้นอยู่แล้วครับว่าเขาจะยิงได้เยอะหรือยิงได้น้อยเพราะว่ามันเป็นเล่นกองกลางตัวรับนะครับก็มาดูกันแล้วกันนะครับว่า assist ดีไหมหรือว่าแบบมีการคุมเกมได้หรือไม่นะครับในแมตช์นี้นะครับโอเค ไปกันเลยครับผม ทางมอริเอนเตสนะครับผมจะเขี่ยลูกเริ่มเกมนะครับ มาที่ Xabi Alonso ยกข้ามมาเลยครับผม เนี่ยครับถ้าใครถนัดเล่นลูกยกแบบนี้มันก็จะแบบ ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าถือว่าเปิดบอลแม่นเลยนะครับสำหรับ Xabi Alonso นะครับ ก็เล่นได้ดีตั้งแต่อยู่ลิเวอร์พูลแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่มีนะไอคอนลิเวอร์พูลนะครับ โรนัลโดซานเชสครับ อลอนโซ ยกข้ามขึ้นไปลูกนี้แล้วบิสเทนแต่โอ้โหครับผม1-0นะครับผมนำไปแล้วครับผม สวยงามมากครับอลอนโซยกลูกนี้ขึ้นมาแล้วมาที่บิสเทนแล้วแตะลูกนี้เข้าไปเลยครับผม ไม่ต้องทำอะไรเยอะครับวานบิสเทนขอแค่แตะให้มันเข้าเลยครับ แค่เป็นเบลเยียมได้เขี่ยนะครับในนาทีที่ 5 นะครับผม เราก็นำไปแล้วนะครับ นี่ผมใช้บาเยิร์นนะครับเพราะว่ามันจะได้ boost ไปด้วยเนาะ โทบี้อาเดไวเร็วครับ คือบอร์ดมันอาจจะไม่ได้เป็นบอร์ด5ดาวเสมอนะครับอาจจะเป็น บอร์ดที่แบบยิง1ประตู2ประตูหรือบางทีอาจจะแข่งออนไลน์นะครับอันนี้ก็ ผมไม่ได้แข่งบอร์ด5ดาวเสมอครับอันนี้ก็บอกให้ท่านผู้ชมรู้ไว้ก่อนเนาะ โอเคนะครับเป็นอลอนโซแย่งมาได้ครับผมบอลอยู่ที่มอริอันเทส มอริอันเทสจ่ายมา คืนกลับไปที่มอริอันเตสฮะคืนกลับไป Xabi Alonso ล็อกลูกนี้แล้วซัดไกลลูกนี้โอ้โหไม่เข้า เจอเซฟของคูทัวไว้นี่ครับลูกนี้ถือว่ายิงดีนะครับ Kicking Power 99 เลยนะครับ อย่าลืมว่า Kicking Power 99 นะครับท่านผู้ชมนะ บอทอาจจะดูอ่อนหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แข่งแบบ6ดาวเนาะก็ตามที่บอกไปนะครับ โอเคครับเราจะให้ทางอาลอนโซเป็นคนเตะนะครับไม่ต้องไปลุ้นข้างในนะครับมาเตะดีกว่าเนาะ โอเคครับอาบีอลอนโซจะเป็นคนเปิดครับ เปิดเข้าไปตรงกลางแล้วครับ บิสเทนขึ้นลูกนี้ไม่เข้าครับผม ถือว่าน่าเสียดายนะครับลูกนี้ถือว่าเปิดได้แม่นแม่นเลยทีเดียวนะครับถ้าหม่งต่ำลงมาอีกนิดนึงก็จะเข้าแล้วนะครับนิดเดียวครับ นาทีที่18นะครับก็มีโอกาสยิงลูกที่2แล้วนะครับแต่ว่าไม่เข้านะครับ กุตัวเปิดขึ้นไปครับ เป็นลูกากูได้บอลครับ แต่โดนแย่งแล้วครับผม วิสเทนได้บอลฮะ ไปที่มอริอันเทสหลุดเลยฮะลูกนี้มอริอันเตสเอาไงฮะ โอ้โหยิงเองเลยครับผมสำหรับมอริอันเตส2-0จากมอริอันเตสนะครับ มอริอันเทสนะใช่หรือเปล่าท่านผู้ชมถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ยิงได้ไปในนาทีที่23นะครับผม2-0ครับวิสเทนยังได้บอลอยู่ครับ โอ้โห ก็ตามที่บอกนะบอทไม่ได้เก่งนะครับเขาก็จะครองบอลได้น้อยแต่อลอนโซมีโอกาสได้เปิดแต่เมื่อกี้ไปติดเลยครับอลอนโซยังได้บอลฮะ โยนยาวขึ้นไปเลยครับเนี่ยครับผมถ้าเล่นแผนโยนข้ามกองหลังแล้ว ยิงมันก็จะง่ายหน่อยนะครับแต่ลูกนี้ไม่เข้านะครับ คือมันจะโยนแบบข้ามหัวกองหลังเข้ามาเลยนะครับมันก็ ถ้าใครเล่นสายโยนก็ใช้ได้นะครับแม่นนะครับ โยนบอลแม่นมากนะครับ แต่ถ้าอยากเล่นให้สนุกก็ไม่ต้องโยนนะครับคู่แข่งจะได้สนุกด้วยนะแต่ว่าถ้าแบบเน้นประตูเยอะๆอะไรเงี้ยก็ต้องโยนแหละครับ แล้วมาที่อลอนโซโยนขึ้นไปอีกทีนึงฮะ เล่นกับบอทบอทมันไม่โกรธผมนะผมก็จะโยนไปเรื่อยๆนะครับผม มาวิเซน มอเรียนเทส มอเรียนเทสมอริเอนเตส แต่มา Xabi Alonso ยิงไปไม่ได้ครับเบาไปหน่อยครับผมเบามากครับเบามากครับลูกนี้ กูตัวนะครับผมเปิดมา ยูริเทเลมานครับ มาที่เมเตอร์ ลูกากูครับผม ลูกนี้ มอริเอนเตสสวยครับผมสแมงแม็กซิแมงดักมาได้นะครับ ยกข้ามขึ้นมาเลยครับลูกนี้ ยิงเข้าไปโอ้โหมอริอันเทสนะครับใคร assist ฮะลูกนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอลอนโซเปิดหรือเปล่านะครับเหมือนจะเป็นอลอนโซด้วยหรือเปล่าน่าจะอลอนโซนะครับ เนาะ โอเคนะครับ3-0ครับผม ในนาทีที่43นะครับผมมอริอันเทสยิงเข้าไปอีก1ประตูนะครับแมตช์นี้2ประตูแล้วนะครับสำหรับมอริอันเทสแล้วครึ่งแรกผมทดเวลา2นาทีนะครับ อลอนโซได้ครับ ยกขึ้นไปอีกทีนึงครับผม แล้ว ได้อีกมอริเอนเตสยิงเข้าไปลูกนี้ไม่เข้าผมแล้วก็เป็นอันจบครึ่งแรกแล้วครับผม เราจะมีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อยนะครับผมสำหรับ ทีมเราเนาะ เราจะทำการเปลี่ยนใครครับ ผมจะเปลี่ยนหรือไม่ผมจะเปลี่ยนเออร์ลิงเบลอาร์แลนด์นะครับผมลงไปแทนวานบิเซนนะเพราะว่า บิเซนไม่ได้ลงไม่ได้ทำอะไรเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับยังไม่มีผลงานเยอะแยะมากมายในเป็นชิ้นเป็นอันนะครับในช่วงครึ่งแรกเราก็ยิงไปได้ประตูหนึ่งครับแต่ว่าเราส่งเออร์ลิงเบลอาร์แลนด์ลงมาแทนนะครับผม แล้วเหมือนจะเป็นฟาวล์หรือเปล่า ใครได้ผมน่าจะเป็นทางเบลเยียมได้นะครับผม เพื่อเป็นเบลเยียมได้นะครับเขาส่งเควินเดอบรอยลงมานะครับไม่ได้ลงครึ่งแรกแบบนี้ผมไม่เพิ่งรู้นะเนี่ย เทเลมันครับผมแต่โอ้แล้วนอยเออร์วิ่งออกมาอยู่ตรงนั้น นั่นนะฮะนอยเออร์ ลูกากูยังได้ครับลูกากูซัดเข้าไปเลยครับลูกนี้ โอ้โหฮะ โดนไปฮะ3-1ใช่ไหมฮะใช่ครับผม3-1โดยลูกากูเป็นความผิดพลาดของนอยเออร์แต่อลอนโซก็ยังโยนอีกเช่นเคยครับ แต่ลูกนี้ไม่ได้แล้วครับผมกูตัว รู้ทันนะรู้ทัน ยูริเทเลมาฮะ แล้วเหมือน เป็นได้เปรียบของทางเบลเยียมแล้วครับผมแต่ก็โดนอยู่ดีครับผม โอเคนะครับจะเป็นลูกฟรีคิกของทางทีมชาติเบลเยียมนะครับท่านผู้ชมนะ ลูกากูยังได้บอลไหมฮะเอาไม่ได้เลยครับผม ยกอุ้ย เดนิเอลเจมฮะจ่ายมาอเล็กซานเดอร์อาร์โนฮะยกโอ้โหยกไม่ดีครับผม แล้วบอลไปอยู่ที่ใครเลยครับ ยกขึ้นมาทางแซนแม็กซิแมงฮะลูกนี้ ยังไม่ได้ฮะแซนแม็กซิแมง อลอนโซยิงไกลลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับผม คาบักไปที่ทางอาร์โน มอนันเตสอลอนโซพลิกอยู่หมุนอยู่ครับผมแล้วเจมคืนมาที่อลอนโซลูกนี้ก็ไม่ผ่านครับผม ลูกากูก็ไม่ได้ครับผมอลอนโซยกข้ามมาเลยครับผม มอริอันเตสให้ซัดเข้าไป ไม่ได้อีกครับ เป็นเตะจากปากประตูนี่ครับผมของทางเบลเยียมนะครับจะเตะโดยกูทัวนะครับจากที่จางปะทองเก้น ไปที่เทเลมัน ฮาซาร์ด ไปเด่นฮาซาร์ผมโดนแย่ง Xabi Alonso เปิด ข้ามมาแต่ว่าไม่ผ่านนะครับ ที่ฮาซาร์เหมือนเดิม เปาตอเลสดักได้เลยครับ ที่ซานเชสอลอนโซไปแล้วครับ ยกบอลข้ามไปที่เดนิเอลเจมส์มีสปีดความเร็วครับเดนิเอลเจมส์ ตัดกลับมาตรงกลางไม่ได้ครับผมลูกนี้ ซานเชสอลอนโซจริงไกลเลยครับโอ้โห ติดบล็อกเลยครับ มีการสับสนเล็กน้อยกับผู้รักษาประตู วาทองเก้นฮะที่ฮาซาร์ด โอ้โหฮะ อาลอนโซได้บอลฮะอาลอนโซยกไปที่มอริอันเตสหลุดขึ้นมาแล้วซัดลูกนี้เป็นไงล่ะครับ เจอเลยครับมอริอันเตสแฮตทริกแล้วหรือเปล่าฮะ แฮตทริกแล้วครับในแมตช์นี้นะครับสำหรับมอริอันเตสฮาแลนด์ดูหายจากเกมเลยนะครับในช่วงครึ่งหลัง เพิ่งลงมาก็เหมือนจะหายจากเกมไปเลยแหละครับแต่เดี๋ยวดูครับว่าจะยิงประตูได้ไหมผมยังเหลือเวลาเล็กๆน้อยๆครับเผื่อจะได้นะครับ นี่ฮะฮาแลนด์พูดถึงก็แย่งแล้ว speed หนีไปแล้วฮะ หนีไปแล้วฮะฮาแลนด์จ่ายมา ก็เหมือนจะออกนะครับไปจ่ายหรือไปโดนสกัดนะ เป็นทุ่มของ เราครับ ฮาแลนด์ Xabi Alonso หมุนแล้วซัดลูกนี้ก็ไม่เข้าครับผม โอเคครับมาดูแมตช์ไม่ใช่ฮะ ต่อกันเลยครับผมกุตัวจ่ายมาครับ เดนเจอร์ใช่ไหมไม่น่าใช่นะฮะ ทดเวลา3นาทีในครึ่งหลังนะครับผม เลโอนาร์โด ซานเชสแทงทะลุช่องลูกนี้ครับผมมอริอันเตสไม่มีพลังแต่ยังยิงได้ครับผมสวยงามเลยครับเหมือนเรามารีวิวมอริอันเตสเลยฮะแบบนี้ แต่ว่าเรามารีวิว Xabi Alonso นะครับผมถือว่าแอสซิสต์ไปเยอะมากครับแต่ก็ต้องชื่นชมทางมอริอันเตสด้วยแหละครับที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาแล้วครับผม5-1ครับแมตช์นี้มาดูกันครับมอริอันเตสนะครับผมเป็น นี่อยู่แล้วเนาะ แล้วเหมือนอาซาบีได้ที่3นะครับโอเคมาดูที่แมตช์ที่2กันเลยละครับ นี่นะครับผมก็เข้าดูพลังให้เหมือนเดิมเนาะ นี่นะครับพลังก็จะเหมือนเดิมในช่วงต้นคลิปนะครับผมก็ตรงนี้ก็มี low pass low pass แล้วก็ทาง kicking power นะครับผม ที่ยอดเยี่ยมเนาะ ส่วนอันนี้ผมมี skill พวกนี้เลยนะอ่านแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ low lob pass อะไรพวกนี้นะครับ นะ playing style อะไรเนี่ยนะครับก็หยุดแล้วก็อ่านกันได้เลยครับผมอ่านไม่ทันเหมือนกันนะครับตอนมาภาค โอเคไม่เป็นไรครับไปดูในแมตช์ที่2กันเลยครับผม โอเค อันนี้ผมเปลี่ยนสัญลักษณ์หรือเปล่าฮะ เหมือนจะเปลี่ยนสัญลักษณ์มาเล่น ลิเวอร์พูลนะครับ น่าจะเปลี่ยนมาเล่นลิเวอร์พูลเนาะ ใช่ครับผมเปลี่ยน modern team มาเป็นลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแผนเล็กๆน้อยๆด้วยนะ ถ้าดูตอนต้นของแมตช์นะครับ ผมเปลี่ยนมาใช้แผน MF 2 ตัวนะครับ อลอนโซเลี้ยงขึ้นมาล็อกเล็กน้อย ล็อกไปล็อกมาก็ไม่ผ่านกอเรสกาเลยครับ เหมือนจะยังได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับผม เลวานดอฟสกี้ โดนปั๊มแล้วโดนแย่งครับผม มาที่มูเซล่า ซานเชส คืนกลับมา Xabi Alonso ยกบอลข้ามขึ้นมาลูกนี้ เอาอีกแล้วฮะ มอริอันเตส แต่ก็ไม่ได้ครับผม ปาบัวโดนแย่งฮะอย่างนี้ บิสเทน เอาไงฮะ บิสเทนจ่ายเข้ามาตรงกลาง มอริอันเตสฮะ ไม่เข้านะครับ ลูกนี้ถือว่าน่าเสียดายมากนะครับ โอเคครับ ต่อกันเลยครับผม ดูไฮไลท์ก่อนฮะ ดูครับนี่ฮะ โอ้โห ไปชนเสาเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่นอยเออร์ดีใจเลยแหละครับ ไม่เข้าลูกนี้ จะโดนเพิ่มไหมครับนอยเออร์ <laughs> เป็นเหมือนจะเป็นทางลูกเตะมุมของ ลิเวอร์พูลนะครับ ก็คือทีมเรานั่นแหละนะครับ <coughs> เปิดเข้ามาครับ มอเรียนเตตีลังกาเลยฮะ เป็นไงฮะ น่าเสียดายฮะ อันนี้ผมลองเล่น2แบบก็คือมีบูทเนาะจากสโมสรนะครับ แล้วก็ไม่มีบูทก็จะเป็นตอนที่อยู่ลิเวอร์พูลนะฮะ ก็เหมือนจะเล่นก็ถือว่าเล่นได้ดีทั้ง2อันเลยนะครับ อลอนโซยกเข้าไป มอริอันเตสมง โอ้โหฮะ แอสซิสต์แรกของแมตช์นี้มาแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับ สวยงามฮะ มอริฮันเทสนะครับผม ดูครับ เปิดยกแล้วก็โหม่งลูกนี้ โอ้โหฮะ ครบสูตรครับผม แล้วก็คือดูฮะ ดูความแม่นนะผม คือเป๊ะมากครับ เปิดขึ้นมาฮะ ดูฮะ ถึงหัวเลยฮะ กระโดดแล้วโหม่งเข้าไปฮะ จ่อๆฮะ ลูกนี้ไม่เข้าไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเลยครับ มอริอันเทส 1-0 ไปครับ ในนาทีที่ เท่าไหร่ครับ 15 นะครับ โอเคนะครับผม ปาบัวครับ แซสเกอร์นาบี้ ลูกนี้ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้แข่งเป็นบอท5ดาวนะครับ แต่ว่า ก็เป็นบอทนั่นแหละครับผม ผมแข่งกับบอททั้ง2แมตช์เลยนะ แต่ไม่ใช่5ดาว ไม่ใช่6ดาวนะครับ โอเค อาบาครับ นอยเออร์ เปิดขึ้นมา มอริอันเตส ประเทศจีวัววัวเต็ง บัวบัว คิมิกยศมาตรงนี้เลวานดอฟสกี้ได้ไหมฮะ เหมือนจะได้แต่ว่าไม่ได้เลยครับติด อักฟังโซเดวีสครับ มูเซียล่านะครับมาที่ Xabi Alonso ยกข้ามขึ้นมาลูกนี้สวยงามฮะ มอริอันเตสมาปุ๊บแล้วยิงเข้าไปเลยครับผม2-0นะครับจากมอริอันเตสนะครับผมนี่ครับ ขออภัยด้วยนะครับมีเวลานั้นขึ้นมานะครับ ดูครับ ยิงเข้าไปผ่านเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โห สวยงามครับท่านผู้ชมครับ ดูครับจับบอลโอ้โหแล้ว นำไปแล้วครับ2-0จากมอริอันเตสอีก1ลูกนะครับในนาทีที่30นะครับ นี่ครับจ่ายมาเป็น แล้วแย่งได้เฉยเลยฮะลูกนี้เดอะบอยสปีดขึ้นมาแล้วครับ เดอะบอยหลุดไหมฮะไม่หลุดนะผมจ่ายคืนกลับมาที่ Xabi Alonso เลี้ยงขึ้นมาซัดไกลลูกนี้ไม่เข้าผม เลโอนาร์โดซานเชสมาที่อลองโซลูกนี้ซัดอีกครับผมก็ไม่เข้าอีกครับผมที่จริงน่าจะเลี้ยงเข้าไปอีกนะครับผม โอ้โหสวยงามฮะท่านผู้ชม แต่ไม่เข้านะครับสวยงามแต่ไม่เข้านะครับผมโอกาส2รอบของ Xabi Alonso ยังทำให้ประตูไม่ได้นะครับแต่ว่าถือว่าควบคุมเกมแดนตรงกลางได้ดีนะครับ เรามี5ช็อตแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่มันขึ้นมานะถ้าจำไม่ผิดถ้าอ่านไม่ผิดน่าจะเป็นช็อตนะครับ การยิงอะนะฮะผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะ ผมก็ไม่ได้ดูแบบเต็มๆมันขึ้นมาแป๊บเดียวเอง เปาตอเรสครับ จ่ายเข้ามาตรงกลางที่อลองโซ Xabi Alonso ไม่ได้แล้วครับ เควินเดอบรอยฮะ จ่ายมาโอ้โหแล้วหลุดหรือเปล่าฮะวาบิสเทนลูกนี้ มาที่มอริอันเตสบิสเทนลอดขาไปเลยลอดขาไหมฮะน่าจะรอดนะครับลูกนี้สวยงามผมวานบิสเทนนะได้ประตูจากวานบิสเทนอีก1ลูก ดูครับ มอริอันเตสที่เล่นได้ดีจริงๆนะ ดูดิ สุดยอดครับผมวานบิสเทน ดูฮะจ่ายเข้ามาเพื่อวานบิสเทนตบกลับเข้าไปตรงกลางแล้วก็ยิงฮะ จ่อๆฮะลูกนี้สวยงามมากครับผมมีสิทธิ์ติดเซฟด้วยนะแต่ว่าไม่ติดนะครับถือว่ายังดีนะครับ3-0ในครึ่งแรกนะครับแล้วเราจะไปเจอกันในครึ่งเวลาหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะต้อง เปลี่ยนตัวสักนิดสักหน่อยละครับ ผมจะทำการเปลี่ยน เออร์ลิงเบลฮาแลนด์หรือเปล่าฮะใช่ครับผมเป็นฮาแลนด์แทนเมอริอันเตสนะครับที่ยิงไป2ประตูเนาะให้พักบ้างนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาเปลี่ยนเลโอนาร์โดซานเชสมาเล่นเป็นเซนเตอร์นะครับมิดฟิลด์เนาะตอนแรกมันเล่นเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม เนาะ
โอเคฮะแล้วมาดูกันในครึ่งหลังเลยนะครับผมเป็นทางบาเยิร์นมิวนิกได้เขี่ยนะครับผม มาที่ทางอาราบา จะมาทางใครเนี่ยโอ้โห ไม่ใช่มูเซล่าครับซอสกานาบี้นะครับ ที่โดนแย่งครับผมโดยเลโอนาร์โดซานเชสให้เอาบอลไปแล้วครับผม ซานเชสจ่ายขึ้นมาให้ทางเออร์ลิงฮาแลนด์ไปที่เควินเดอะบอยสปีดหนี ลูกนี้ผ่านมาด้วยผมจ่ายมาที่เออร์ลิงฮาแลนด์ตรงนี้ไม่เข้าครับผมโอ้โห น่าเสียดายครับผมลูกนี้ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับ
โอเคครับผมนอยเออร์จ่ายบอลมาแล้วยังไงครับผม ใจขึ้นกับไปนอยเออร์ครับ เป็นบอลออกแล้วครับนอยเออร์เตะขึ้นมาลูกนี้ เราได้ทุ่มผม ขออภัยด้วยนะครับ Xabi Alonso ล็อกลูกนี้ไม่ผ่านนะผมติดทางกอเลสกานะครับคาบักได้ครับผม ขออภัยด้วยนะครับมีนกนะฮะ Xabi Alonso หลอกลูกนี้หลุดแล้วครับหลุดไหมฮะไม่หลุดฮะติดจัวคิมิช มาที่มานูเอลนอยเออร์ฮะยกบอลขึ้นมาไม่ค่อยแม่นหรือเปล่าฮะแต่เหมือนยังได้หรือเปล่าไม่ได้แล้วผมโอคาบัก จ่ายมา ทางใครเนี่ย เลวานดอฟสกี้ครับผม เปาตอเรส จ่ายที่เควินเดอร์บอย โอ้โหไม่แม่นนะฮะเละเลยฮะลูกนี้ วานบิเซนไล่อยู่ครับบอลอยู่ที่ทางกอเรสกา น่าจะใช่เอ้ยไม่ใช่กอเรสกาสิ ไอ้นั่นน่ะผมจำชื่อไม่ได้แล้วท่านผู้ชมผมลืมไปนิดนึงโอ้โหโดนเลวานยิงลูกนี้ โอ้โหชนเสาออกไปเลยครับดูครับลูกนี้ ข้ามไปเลยฮะโอ้โห <laughs> ยิงชนเสาผมโรเบิร์ตเซวานดอฟสกี้ไม่ได้เป็นเตะมุมด้วยเลยครับเป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูนะครับ เปิดขึ้นมาที่วานบิสเซนโหม่งไปที่เมอร์ลิงไม่แม่นนะครับผม ไม่แม่นเลยครับ เซสเกนาบี้ มาที่บัวเต็ง วาเลสกา อัลฟอนโซเดวิส โคแมน โคมองไม่ได้ผมอเล็กซานเดอร์อาร์โนได้บอลฮะมาที่เควินเดอร์บอย ฮาแลนด์ดักได้แล้วครับผมลูกนี้ฮาแลนด์โอ้โหใจกว้างฮะจ่ายมาวานบิเซ่นง่ายๆเลยแหละครับ4-0นะผมดูฮะโอ้โหต้องขอบคุณฮาแลนด์อย่างสูงนะฮะถ้าไม่จ่ายมาก็ไม่เข้าเลยครับลูกนี้ ฮาแลนด์มี2จิต2ใจฮะแต่จ่ายขึ้นมาเพื่อ 100% กว่านะครับ โอเคแล้วครับผมไปครับ ทางบัวเต็ง จ่ายมาที่ลิงฮาแลนด์เอ้ยไม่ใช่ผิดฮะอัลฟอนโซเดวิสโดนแย่งแต่ว่าไม่ยังคอมบอลไม่ได้ผมจ่ายมาที่เดวิดอาราบา ที่เลเตนาโดซานเชส มาที่ฮาแลนด์เดียวๆแล้วครับผมมาที่เควินเดอร์บอย ยกขึ้นมาแล้วมองครับผมโอ้โหฮะ วาบิสเทนนะครับยิงไปกี่ลูกก็เนี่ยแมตช์นี้3ลูกเลยครับแฮตทริกเลยครับผมแมตช์ที่แล้วเป็นทางมอริอันเตสครับแมตช์นี้ บิสเทนขอบ้างแหละครับ สุดยอดครับผม เหมือนมารีวิวมอริอันเตสกับวานบิสเทนเลยนะครับ แต่ว่าทางอา Xabi Alonso ก็ถือว่าได้แอสซิสต์ไปหลายลูกอยู่นะครับสำหรับ2แมตช์นี้เนาะเปิดบอลแม่นจริงฮะนี่ผมยอมรับเลยนะครับแต่อันนี้ผมเล่นเอามันด้วยมันก็เลยอลอนโซ่ก็จะเล่นได้น้อยหน่อยนะแต่ว่าก็มีโอกาสยิงไกลเยอะนะครับแต่ว่ามันเบี้ยว <laughs> มันไม่ค่อยจะตรงเท่าไหร่นะครับ กอเลสกาครับ มูลเลอร์ได้บอล โอ้โหโดนแย่งครับผม มาที่ทางเนี่ยครับอัลฟองโซเดวิส มาที่วานบิสเซนลูกนี้ไม่ทันนะผมแล้วเป็นมานูเอลนอยเออร์ซัดขึ้นไปเลยครับ จบเกมแล้วครับท่านผู้ชมครับผมโอเคแล้วครับเราชนะไป5-0ครับโอเคครับท่านผู้ชมครับสำหรับการรีวิว Xabi Alonso Iconic Moment ของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับวันนี้ Football Today ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ